สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทางทีมงานสุมหัวมิวสิคออนทัวร์ครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ Windows 10 เล่นโปรแกรม Extreme Karaoke แล้วไม่ขึ้นภาษาไทยนะครับ หรือเรียกภาษาต่างด้าวไม่ต่างดาวนะครับ ไม่ขึ้นภาษาไทยแล้วกันนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เข้าไปที่นะครับ เปิดมาที่คอมขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาที่หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับเดสก์ท็อปเสร็จปุ๊บ มุมซ้ายล่างนะครับ เข้าไปที่หน้าต่างนะครับ รูปหน้าต่าง Windows นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่านะครับ เข้าไปที่ตั้งค่าเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ Language เสร็จปุ๊บ เข้าไปที่ Related เหรอ Related Setting เหรอ ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ ไปฝั่งขวานะครับ Related Setting แล้วก็ Admission Administrative Language Setting อะไรนี้เนี่ยเราก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บ มันจะมีตรงที่ Region นะครับ มันจะมีหน้าต่าง Region ขึ้นมา มันจะมี Format กับ Admission Administrative เหรอ ประมาณนี้แหละนะครับ เข้าไปแล้วก็จะมี2บรรทัดนะครับ ระหว่าง Welcome Screen and New User นะครับ กับ Language for Non Unicode Program นี่เอาตัวนี้นะครับ เราก็เลือกให้เป็นภาษาไทยนะครับ นี่ตรงนี้ คลิกตรงนี้ Change System Local ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เลือกให้เป็น Thailand แล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคแล้วนะครับ ทีนี้ใช้โปรแกรม Extreme Karaoke ด้วยความเมามันนะครับ ได้แล้วนะครับเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้แน่นอนครับ เป็นภาษาไทยแน่นอนครับทีนี้รอก่อนนะครับ เนื่องจากว่าใช้โปรแกรมเยอะนะครับวันนี้ ใช้ทั้งโปรแกรม Mix ด้วย ใช้ทั้งโปรแกรม Extreme ด้วย ทั้งโปรแกรมอัดภาพด้วย แล้วก็เข้าไว้ที่ Firefox ด้วยนะครับ ช้าหน่อยหนึ่งนะครับ ทั้งที่คอมแรง เปิดโปรแกรมเยอะเกินนะครับ เข้าไปดูครับ รันแล้ว อันนี้คือที่ run เมื่อกี้คือ run SoundFont นะครับ โอเคใช้ได้นะครับ ภาษาไทยมาเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ จุงกะไม่เอาบอโอนกุบกุบคะเนียสบายดีครับ